สวัสดีค่ะ ขอนำเข้าสู่บทเรียนที่ 5 เรื่อง การใช้โปรแกรมสำเร็จรูปด้านการจัดตารางงาน วัตถุประสงค์ 1. เพื่อให้รู้และเข้าใจถึงส่วนประกอบของโปรแกรมสำเร็จรูปด้านการจัดตารางงาน 2. สามารถใช้คำสั่งและจัดการข้อมูลในโปรแกรมได้ 3. สามารถคำนวณและใช้ฟังก์ชันต่างๆได้ 4. สามารถนำไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวัน กิจกรรมการเรียนรู้หรือขั้นตอนการเรียนรู้ เรามีกิจกรรมดังนี้นะคะ ขั้นตอนแรกทำทดสอบก่อนเรียนกันค่ะ หลังจากนั้นมาทำการศึกษาวิดีทัศน์ อ่านเนื้อหา ทำแบบฝึกหัด และก็ทำการศึกษาค้นคว้าเพิ่มเติม เมื่อเราเรียนจบกระบวนการทุกกระบวนการเรียบร้อยแล้ว เราก็จะมาทำการทดสอบหลังเรียนกันค่ะ Microsoft Excel เป็นโปรแกรมประเภทตารางการคำนวณ หรือเราเรียกหรือว่า Spreadsheet พัฒนาโดยบริษัท Microsoft และเป็นโปรแกรมหนึ่งในชุดของ Microsoft Office สำหรับจัดการและคำนวณข้อมูลในรูปแบบตาราง อีกทั้งสามารถจัดทำกราฟแผนภูมิและแสดงข้อมูลได้ Microsoft Excel เป็นโปรแกรมที่ได้รับความนิยมในด้านการคำนวณทางคณิตศาสตร์ โดยใช้ฟังก์ชันพื้นฐานบวกลบคูณหาร ยกกำลัง รวมถึงฟังก์ชันทางคณิตศาสตร์ระดับสูง เช่น ตรีโกณมิติ ไซน์ คอส แทน ฟังก์ชันทางสถิติ เช่น ค่าเบี่ยงเบนมาตรฐาน ฟังก์ชันทางการเงิน เช่น การคิดค่าเสื่อมราคา สำหรับส่วนที่ถือว่าเป็นสิ่งที่เยี่ยมยอดของ Microsoft Excel คือการใช้งานในรูปแบบของฐานข้อมูลนั่นเองค่ะ เนื้อหาในส่วนของบทเรียนนี้นะคะ ประกอบด้วย 1. ส่วนประกอบของโปรแกรม Microsoft Excel 2007 2. การเรียกใช้โปรแกรมเครื่องมือต่างๆ และการใช้งานโปรแกรม ซึ่งประกอบไปด้วย 2.1 การเปิดโปรแกรม การบันทึกข้อมูล การปิดโปรแกรม 2.2 การสร้างสมุดงาน 2.3 การตั้งค่ากระดาษ 2.4 การพิมพ์เอกสาร 2.5 การจัดข้อมูลในเซลล์ แถว และคอลัมน์ 2.6 การจัดการข้อมูลที่มีปริมาณมาก 3. การใช้สูตรและฟังก์ชันในการคำนวณ 3.1 ลำดับและเครื่องหมายที่ใช้ในการคำนวณ 3.2 การสร้างสูตรในการคำนวณ 3.3 การสร้างเงื่อนไขในการคำนวณ
ส่วนประกอบของโปรแกรม Microsoft Excel 2007 ที่จะมาเรียนรู้กันนั้น โดยจะจัดเรียงส่วนประกอบที่มีความสำคัญ ใช้งานเป็นประจำ และจำเป็นต่อการใช้งานในโปรแกรม ได้แก่ ปุ่ม Microsoft Office ที่รวบรวมคำสั่งที่ใช้จัดการไฟล์ทั่วไป เช่น New Open Save และ Print เป็นต้น Quick Access Toolbar แถบรวมคำสั่งที่ใช้งานบ่อยๆ Title Bar แสดงชื่อ Workbook ที่ใช้งานอยู่ Ribbon แถบของกลุ่มคำสั่งที่แบ่งออกเป็นหมวดหมู่ ซึ่งถูกออกแบบมาให้แทนที่เมนูและ Toolbar เดิม เพื่อให้สามารถค้นหาคำสั่งได้อย่างรวดเร็ว Name Box แสดงชื่อเซลล์ที่เลือก และสามารถตั้งชื่อเซลล์ที่เลือกได้ รวมถึงสามารถใช้เพื่อเลื่อนไปยังเซลล์ที่กำหนดได้ Formula Bar ใช้สำหรับจัดการสูตร หรือจัดการข้อมูลภายในเซลล์ที่เลือก คอลัมน์ ช่องข้อมูลที่อยู่ในแนวตั้ง มีจำนวน 16,384 คอลัมน์ หรือเริ่มต้นจาก A ถึง XFD Column ช่องข้อมูลที่อยู่ในแนวนอน มีจำนวน 1,048,576 แถว Worksheet แผ่นงานที่ใช้บันทึกข้อมูล มีลักษณะเป็นตาราง แต่ละตารางเรียกว่าเซลล์ โดยเราสามารถเพิ่มจำนวน Worksheet ได้ Contextual แถบพิเศษที่จะแสดงเมื่อเราใส่ Object ลงใน Worksheet เช่นการใส่ WordArt Sheet Tab แถบที่แสดงชื่อของ Worksheet Status Bar แถบแสดงสถานะต่างๆของโปรแกรม View Shortcut มุมมองของเอกสาร Zoom และ Zoom Slider เครื่องมือที่ใช้สำหรับย่อและขยายหน้าจอ การเรียกใช้โปรแกรมและเครื่องมือต่างๆ ใน Microsoft Excel 2007 สามารถทำได้ดังต่อไปนี้ การเรียกใช้งานโปรแกรมสามารถเปิดใช้งานได้ โดยการเลือกคลิกที่ไอคอนของโปรแกรม Microsoft Excel 2007 จากนั้น หน้าจอจะแสดงหน้าต่างของโปรแกรมขึ้นมาเพื่อให้ใช้งานต่อไป ในการเรียกใช้งานเครื่องมือต่างๆ ของโปรแกรมนั้น สามารถทำได้ง่ายๆ โดยการสังเกตที่ปุ่ม Microsoft Office ที่จะอยู่บนมุมซ้ายของโปรแกรม ใช้สำหรับเปิดเมนูคำสั่งพื้นฐานต่างๆ เช่น New Open Save Save As Print Prepare Send Publish Close Excel Option และ X Excel เป็นต้น หรือหากต้องการใช้งานอย่างรวดเร็ว โปรแกรม Microsoft Excel 2007 มี Quick Access Toolbar ที่รวบรวมคำสั่งที่ใช้งานบ่อยๆ ไว้ด้วยกัน เพื่อให้ผู้ใช้งานสามารถใช้งานได้อย่างรวดเร็ว เครื่องมือต่อไป Ribbon เป็นแถบของกลุ่มคำสั่งที่แบ่งออกเป็นหมวดหมู่ ซึ่งถูกออกแบบให้แทนที่เมนูและ Toolbar เดิม โดยจะแบ่งเป็นแถบ Home Insert Page Layout Formulas Data Review และ View เป็นต้น ซึ่งแต่ละแท็บจะเก็บคำสั่งที่ใช้งานในลักษณะเดียวกัน หรือใกล้เคียงกันไว้ด้วยกัน ซึ่งในการใช้งานจะสังเกตเห็นว่ามีทั้งแท็บ Home ไว้สำหรับเลือกคำสั่งต่างๆ โดยในแท็บ Home ก็จะแบ่งออกเป็นกลุ่มคำสั่งต่างๆ และสามารถเปิด Dialog Box เพื่อค้นหาคำสั่งในกลุ่มคำสั่งที่มีจำนวนมากได้อีกด้วย Mini Toolbar แถบเครื่องมือขนาดเล็ก มีองค์ประกอบคล้ายกับแถบเครื่องมือ โดยจะปรากฏเป็นแบบโปร่งใสอยู่เหนือข้อความที่เลือก เมื่อเลื่อนเมาส์ไปที่แถบ จะแสดงให้เห็นชัดขึ้น สามารถใช้จัดการรูปแบบได้อย่างง่ายดาย เช่นตัวหนา ตัวเอียง เปลี่ยนสีอักษร เป็นต้น การบันทึกข้อมูลในโปรแกรม Microsoft Excel 2007 สามารถทำได้เบื้องต้นง่ายๆ 3 วิธี ดังนี้ วิธีที่ 1 เลือกบันทึกจากปุ่ม Microsoft Office ที่จะแสดงอยู่ที่มุมบนซ้ายของโปรแกรม จะมีคำสั่งในการบันทึกข้อมูลอยู่ คือ Save และ Save As วิธีที่ 2 เลือกบันทึกจาก Quick Access Layer 2 ซึ่งจะมีลักษณะเป็นไอคอน เมื่อคลิกก็จะสามารถบันทึกงานได้ทันที วิธีที่ 3 การเลือกบันทึกจากแป้นพิมพ์ ผู้ใช้งานสามารถบันทึกได้โดยการกด Ctrl S ก็จะสามารถบันทึกงานที่ต้องการได้ทันทีเช่นกัน การปิดการใช้งานในโปรแกรม Microsoft Excel 2007 หลังจากจบการใช้งานนั้น เราสามารถปิดการใช้งานได้ โดยการปิดผ่านปุ่ม Microsoft Office แล้วเลือกไปที่ Close หรือหากต้องการปิด เราสามารถเลื่อนไปยังปุ่ม X Excel ก็จะสามารถปิดได้ หรือกดที่ปุ่มกากบาทที่มุมบนขวาของโปรแกรม ก็จะสามารถปิดการใช้งานของโปรแกรมได้เช่นเดียวกัน การตั้งค่าหน้ากระดาษ เราสามารถตั้งค่าหน้ากระดาษเพื่อให้ตรงตามความต้องการของเราได้ เช่น ทิศทางการพิมพ์ ขนาดของกระดาษ หรือหัวกระดาษที่เราต้องการกำหนดให้พิมพ์ทุกครั้งในหน้ากระดาษ เป็นต้น ซึ่งค่าต่างๆเหล่านี้ เราสามารถกำหนดได้ที่แท็บ Page Layout ซึ่งใน Page Layout มีเครื่องมือต่างๆ ที่ช่วยให้เราจัดการกับหน้ากระดาษได้ดังต่อไปนี้ Margin ระยะจากขอบกระดาษ หรือระยะที่ถูกเว้นว่างไว้จากขอบกระดาษถึงจุดที่เรากำหนด Orientation ทิศทางของกระดาษ ซึ่งเราสามารถกำหนดได้ว่าให้เป็นแนวนอนหรือแนวตั้ง Size ขนาดของกระดาษที่ใช้พิมพ์งาน Print Area กำหนดพื้นที่บางส่วนของ Worksheet ที่ต้องการพิมพ์งาน Break เป็นการกำหนดขอบเขตของเอกสารเพื่อบังคับให้ขึ้นหน้าใหม่ Background เพิ่มพื้นหลังให้แก่เอกสาร Print Title เป็นการกำหนดแถวหรือคอลัมน์ที่เราต้องการให้พิมพ์ในเอกสารทุกหน้า หรือการกำหนดหัวและท้ายของกระดาษ Width กำหนดให้เอกสารมีความกว้างขนาดพอดีกับกระดาษจำนวนกี่หน้า Height กำหนดให้เอกสารมีความยาวขนาดพอดีกับกระดาษจำนวนกี่หน้า Scale กำหนดให้เอกสารมีขนาดใหญ่ขึ้นหรือเล็กลงกี่เปอร์เซ็นต์ตามค่าที่กำหนด รูปแบบการพิมพ์เอกสาร เมื่อเราจัดการรูปแบบเอกสารและตรวจสอบความถูกต้องเรียบร้อยแล้ว เราสามารถพิมพ์เอกสารของเราได้ โดยการทำตามขั้นตอนดังต่อไปนี้ เลือกที่ปุ่ม Microsoft Office จากนั้นเลื่อนไปที่ Print เลือกเครื่องพิมพ์ที่ช่อง Name เลือกจำนวนสำเนาที่ต้องการที่ช่อง Copy เลือกขอบเขตการพิมพ์ที่ช่อง Print Range เลือกสิ่งที่ต้องการพิมพ์ที่ช่อง Print What จากนั้นกดตกลง เราก็จะสามารถพิมพ์เอกสารได้ตามที่เราต้องการ